สวัสดี เอฟ ซี TikTok Fanpage YouTube นะครับผมทนายพัตร์นะฮะเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องเอ่อกรณีเช็คเด้ง ซึ่งหลายคนยังไม่รู้ ในกรณีที่มีการซื้อขายสินค้ากันแล้วเอ่อคู่กรณีของเราเนี่ยมีการออกเช็คให้กับเราเช่น สี่แสนบ้าง ห้าแสนบ้าง และข่าวเนี่ยเช็คมันเด้ง เอ่อถามว่าเราจะดำเนินการยังไงกับเขา แล้ววิธีดูอายุความเป็นยังไง เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไปอธิบายกัน หนึ่งเลย กรณีที่คุณรับเช็คเข้ามาเนี่ย อืมเขามีการเขียน เช่นให้มีการเอ่อสั่งจ่ายณวันที่เอ่อผมยกตัวอย่าง วันที่หนึ่งพฤษภาปีหกเจ็ดนะฮะ สมมุตินะฮะ แล้วสั่งจ่ายยอดเป็นชื่อคุณอ่ะห้าแสนบาทสมมุติ คราวนี้คุณก็เอาเงินเนี่ยไปขึ้นธนาคาร อ่า แล้วปรากฏว่าธนาคาร เอ่อ เขาแจ้งคุณว่าเช็คเด้ง คราวนี้มันมีปัญหาก็คือเราจะดำเนินการคดีกับเขายังไง หนึ่งเลย เอ่อ วันที่ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะฮะ เอ่อ คุณต้องรีบนะ เพราะว่านับแต่วันที่คุณรู้ที่วันที่คุณเอาเช็คเนี่ยไปขึ้นเนี่ย มันมีอายุความสามเดือน อ่า ในการที่จะดำเนินคดีอาญาเขา อ่า ส่วนมากเคสเนี่ยเวลาฟ้องเราก็จะ เอ่อ จ้างทนายฟ้องแล้วก็ เอ่อ เรียกค่าเสียหายเข้าไปใน ในคดีได้ฮะ ซึ่งเป็นการฟ้องแพ่งและอาญา เออ แล้วก็จุดที่สำคัญที่สุด กรณีเช็คเด้งเนี่ย ในส่วนอายุความคดีอาญามันก็มี แล้วในส่วนเราก็สามารถฟ้องได้ทั้ง เอ่อ แพ่งหรืออาญา เรา เราฟ้องได้ทั้งสองแบบนะฮะ อ่า แต่ในเคสเนี่ยส่วนมากเนี่ย เราต้องการให้ผู้กระทำผิด เอ่อ ต้องรับโทษ อ่า ซึ่งตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเรายังสามารถฟ้องเป็นคดีได้อยู่ อ่า ยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายนะฮะ อ่า ครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรื่อง เอ่อ การฟ้องในคดีแพ่ง เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่ม แล้วก็ในส่วนข้อยกเว้นการรับผิด อ่า